มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องซำไม้ไผ่กิมซุง เอาแหนงมัน ที่มันเป็นตาเป็นเนี่ย เฮาตัดเอาหน่อเอาหยังมาแล้ว เฮามาเนี่ย อันดับแรกก็คือ ให้ไปหาเลือกเอา อันนี้เนี่ย บ่อ่อนบ่แก่พอดีนี่ ที่มันเป็นโคนดีๆ นี่ เอามาตัดมาแล้ว มาแช่น้ำไว้จัก 3 ชั่วโมงเนี่ย ผ่านสะอย่างหน่อย 3 ชั่วโมง ต่อไปเฮาก็เอามาบ่มในถังเนี่ย บ่มในถัง จนว่ามันสิออกฮาก ออกฮากแล้วเฮาจั่งไปใส่ ซำใส่ถุงดำ เนี่ย ใส่ถุงดำเนี่ย เอามาใส่แล้วเนี่ย ติดแล้ว เป็นขึ้น เป็นแหนงซ้อนแล้วเนี่ย แตกแหนงใหม่ๆ อันนี้มือใหม่หัดเฮ็ด เนี่ย ตัดมาทั้งอ่อนทั้งแก่เนี่ย เอากิ่งแหนงมันมา เกิดดี ดีเกินคาดเนี่ย มือใหม่หัดเฮ็ด นี่ละ นี่ มาตัดยอดมันไว้ให้มันแตกแหนงนี่ แตกแหนงสมควรพอดี บ่อ่อนบ่แก่เฮากะไปตัดเอาแหนงมันมาซำ ว่าสูงๆ กับแหนงใหญ่แล้ว บ่ทันได้ขึ้นตัดเลย ต่อไปเฮาก็เอาแหนงจั่งซี้ล่ะนี่ อายุมันพอดีนี่ ไปซำเลย เฮาบ่ต้องไปตอนเทิงต้นมัน เฮ็ดยาก เนี่ย แหนงจั่งซี้ เอาออกไปซำ มีหลาย มีไม้ไผ่ 10 กอหนึ่ง นี่ เอาเศษพันธุ์เฮากะให้มันเป็นหน่อขึ้นสูงๆ เฮาจั่งตัดออกเนี่ย ให้มันได้หลายๆ ป้อง มือใหม่หัดเฮ็ด แต่ว่าดีอยู่เนี่ย เฮามาบ่มในถังจั่งซี้ล่ะนี่ บ่มีฝาปิด เฮาก็เอาผ้ายางดำมาปิด เนี่ยหัดเฮ็ดใหม่ติดแล้วหมู่เนี่ย เฮ็ดง่ายๆบ่ต้องไปขึ้นตอน ไม้ไผ่มันเป็นหน่อไหมลำไหนเฮาบ่เอาก็ให้มันขึ้นสูง ท่วมหัวแล้ว เฮาจังตัดยอดมันออก เนี่ยจังเสีย เดี๋ยวมันก็สิเตะ เกิดในตามันนี่ เนี่ยยอดจังเสีย ใกล้สิพอออกไปซ้ำแล้วเนี่ย อันนี้กำลังตัดยอดออกเนี่ยเอาไปแกง เนี่ย เดี๋ยวมันก็ออกในตา เฮ็ดง่ายๆ บ่ต้องขึ้นไปตอนในอันต้นมันเนี่ยนี่อันนี้ก็สิพอออกแล้วนี่ เลื่อยออกไปแล้วก็ไปแช่น้ำไว้อย่างน้อย3 ชั่วโมง แล้วก็เอาบ่มไว้ในถัง ที่แรกว่าสิตอนกิ่ง เลยบ่ตอน ตัดออกมา แช่น้ำไว้3 ชั่วโมงแล้วก็เอาไปบ่มในถัง นี่ล่ะพี่น้อง วิธีเฮ็ดง่ายๆ หัดเฮ็ดซ้ำเนี่ย เนี่ย ทดลองทั้งอันเอากิ่งจากปลายมัน นี่ใบออกแล้วแต่ว่าหากว่าท่านออกดี บ่มไว้จังซี่ล่ะนี่ แล้วเราก็มาซ้ำ ติดแล้วหมู่เนี่ย เฮ็ดง่ายๆบ่ต้องไปตอนในต้นมัน เนี่ย นี่กำลังเอามาวังเช้านี่แช่น้ำไว้นี่ เอาคลิปนี้ครับพอเท่านี้ก่อน ถ้ามันดีไปหนา สิถ่ายมาให้เบิ่งอีก การผสมดินกันนี่ล่ะผสมดิน แกบดำหนึ่งแกบ ที่มันตายแล้วหนึ่ง ขี้ดินหนึ่งส่วนนี่3 ส่วนอย่างละหนึ่งนี่